คุณเคยรู้สึกไหมว่า มีบางประเทศที่เสียงดังทุกเวที แต่ไม่มีใครฟัง บางประเทศที่พยายามขยับตัวแรงๆ แต่โลกทั้งใบกลับตอบกลับด้วยความเงียบ ความเงียบที่เจ็บกว่าคำด่า แรงกว่าการคว่ำบาตร และลึกกว่าการเคลื่อนกองทัพ วันนี้ผมอยากให้คุณฟังเรื่องหนึ่ง ไม่ใช่เพราะมันเป็นข่าว แต่เพราะมันเป็นสัญญาณ ว่าประเทศไทยอาจกำลังกลายเป็นศูนย์กลางของเกมใหญ่ที่ไม่มีใครบอก เรื่องนี้เริ่มจากประเทศเล็กประเทศหนึ่ง ที่กล้าเห่าใส่ประเทศใหญ่ โดยคิดว่าจะมีใครบางคนหนุนหลัง กัมพูชา ประเทศที่วันหนึ่งดูเหมือนกำลังลุกขึ้นมาอย่างมั่นใจ มีผู้นำใหม่ มีท่าทีใหม่ มีภาษาก้าวร้าวต่อประเทศเพื่อนบ้าน และมีความเชื่อว่าเวทีโลกจะหันมาฟังเขา แต่เขาลืมไปว่า โลกไม่ได้ฟังเสียงของคนที่เห่า โลกฟังเฉพาะคนที่คุมเกม ช่วงเดือนที่ผ่านมา ผู้นำกัมพูชาขยับแรงมาก เปิดหน้าชนไทยในหลายเวที กดดันเรื่องเขตแดน และพยายามยกเรื่องเดิมๆมาเล่นใหม่บนโต๊ะระหว่างประเทศ แต่คุณสังเกตไหม อเมริกาเงียบ ญี่ปุ่นเงียบ ยุโรปเงียบ แม้แต่จีนก็แปลกๆ ไม่มีใครออกตัว ไม่มีใครพูดปกป้อง ไม่มีใครยื่นมือมาแตะเลยสักนิด เหมือนทุกคนปล่อยให้เขมรเล่นเอง ทำไมเขมรถึงกล้าขนาดนี้ ใครอยู่เบื้องหลัง บางคนบอกว่าจีนหนุนหลัง บางคนบอกว่ามีสายลับจากตะวันตกบงการ แต่ถ้ามองให้ลึกกว่านั้น คุณจะเห็นว่าเกมนี้มันไม่ใช่เกมของกัมพูชา แต่มันคือเวทีทดลองที่ใครบางคนใช้กัมพูชาเป็นเบี้ย เพื่อวัดว่าไทยจะขยับยังไง ใช่ครับ เป้าหมายจริงๆ ไม่ใช่เขมร แต่คือไทย และนี่คือสิ่งที่เขมรไม่รู้ตัว เขาเดินหมากชนไทย ในขณะที่ผู้เขียนเกมกำลังนั่งจิบกาแฟดูอยู่เงียบๆ พร้อมกับวางแผน ใครจะอยู่ ใครจะหลุดจากกระดาน โลกวันนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อน ไม่มีใครยิงก่อนพูดที่หลังอีกแล้ว ไม่มีใครแสดงออกว่าหนุนใครชัดๆ เพราะยุทธศาสตร์ใหม่คือ ไม่พูดแต่ขยับ ญี่ปุ่นไม่ต้องส่งทหาร แค่หยุดลงทุนบางโครงการในกัมพูชา แค่เลื่อนการประชุมระดับสูงไม่มีกำหนด แค่เงียบเฉยเวลาเขมรขอความร่วมมือ นั่นคือเสียงตบแบบเงียบๆที่ดังกว่าเสียงตะโกนของใครทั้งประเทศ อเมริกายิ่งชัด ไม่เคลื่อนไหวแม้แต่นิด แต่เริ่มขยับเวทีโลก ให้ไทยกลายเป็นประเทศที่มีความสำคัญสูงสุด ส่งสัญญาณให้พันธมิตร หันกลับมาโฟกัสไทย เหมือนกำลังบอกว่า เกมนี้ต้องจบที่นี่เขมรแค่เล่นเองโดยไม่มีใครสั่ง แต่การเล่นนั้นมันกระทบจุดยุทธศาสตร์ของมหาอำนาจโดยตรง คุณนึกภาพออกไหม เหมือนเด็กไปเปิดหีบเก็บอาวุธกลางค่ายทหาร แล้วคิดว่ากำลังโชว์พลัง ทั้งที่ทุกคนรอบๆ แค่รอให้เขาทำผิดพลาด คุณอาจจะสงสัยว่าทำไมไทยถึงไม่ตอบโต้อะไร ทำไมรัฐบาลไทยไม่ออกมาพูดให้ชัดเจน เพราะคำตอบมันแรงกว่านั้น ไทยไม่ต้องพูด ไทยแค่นิ่ง แล้วทุกสายตาในโลกก็หันมาหาไทยเอง นั่นคือพลังของประเทศที่มีเสถียรภาพ ของประเทศที่เข้าใจว่าเกมที่แท้จริง ไม่ใช่เกมของเสียง แต่คือเกมของความนิ่ง และการจัดท่าทาง อเมริกาไม่พูด ญี่ปุ่นไม่พูด แต่เลือกแล้วว่าถ้าจะต้องมีประเทศหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่เป็นผู้นำทางยุทธศาสตร์ คนนั้นต้องไม่ใช่กัมพูชา และนั่นทำให้วันนี้กัมพูชาต้องเดินลำพัง ทั้งที่เมื่อก่อนเขาเคยเชื่อว่ามีพันธมิตรเต็มเวที คุณอาจเริ่มมองเห็นแล้วว่าในภูมิภาคนี้ การเงียบคืออาวุธ การไม่ตอบโต้อะไรเลย คือคำตอบที่ทำให้ทั้งโลกขยับ และตอนนี้ ทั้งโลกกำลังขยับเข้าหาไทย แบบที่เขมรไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่า ตัวเองกำลังโดนทิ้ง ถ้าคุณคิดว่าเรื่องนี้เป็นแค่การเมืองระหว่างประเทศ คุณอาจกำลังพลาดจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในรอบ สิบ ปีของภูมิภาคนี้ นี่คือช่วงเวลาที่ไทยอาจกลายเป็นศูนย์กลางพาอำนาจทางภูมิรัฐศาสตร์ครั้งใหม่ และเขมรคือเครื่องเตือนใจว่า ใครที่เดินผิดตาในกระดาน จะกลายเป็นเบี้ยที่ไม่มีใครเก็บกลับ อย่าเพิ่งรีบสรุปว่าเราชนะ แต่อย่าช้าเกินไปที่จะรู้ว่า โลกทั้งใบกำลังวางไทยไว้ในตำแหน่งที่เขมรไม่เคยมีสิทธิ์ได้ยืน และในตอนต่อไป เราจะพาคุณไปดูว่า ญี่ปุ่นกับอเมริกา เขาทำยังไงให้ทั้งโลกเงียบ แต่เขมรช็อก คุณพร้อมหรือยัง ที่จะฟังในมุมที่โลกเขาไม่พูด แต่เขาคิดอยู่ทุกวินาที แล้วคุณจะเข้าใจว่า บางครั้ง การไม่พูดอะไรเลย คือการตบหน้าที่เจ็บที่สุดในเกมระหว่างประเทศ
คุณเคยเห็นคนที่ดูเหมือนอยู่เฉยๆ แต่จริงๆ แล้วเขาเป็นคนเดียวที่รู้หมดว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างไหม คนที่ไม่พูด แต่ทุกคำพูดในห้องประชุมต้องเหลียวมองหาเขาก่อนจะตัดสินใจ ญี่ปุ่นคือประเทศแบบนั้น อเมริกาก็ไม่ต่างกัน สองประเทศนี้ไม่ต้องตะโกน ไม่ต้องแสดงท่าทีรุนแรง แต่ทุกการเคลื่อนไหวของพวกเขามีน้ำหนักพอจะสะเทือนทั้งเวทีโลกโดยไม่ต้องใช้เสียง และวันนี้พวกเขากำลังทำสิ่งที่เจ็บที่สุดกับกัมพูชา แต่ไม่ใช่ด้วยการคว่ำบาตร ไม่ใช่ด้วยการโจมตี และไม่ใช่ด้วยคำพูด พวกเขาเงียบ ความเงียบแบบเดียวกันกับที่ทำให้บางประเทศหายไปจากแผนที่เศรษฐกิจโลก ความเงียบที่ทำให้ผู้นำบางประเทศต้องล้มเก้าอี้โดยไม่มีใครยิงปืนแม้แต่นัดเดียว กัมพูชาอาจคิดว่า แค่มีผู้นำใหม่ แค่แสดงความกล้า แค่ยกประเด็นชายแดนขึ้นมา โลกจะหันมาสนใจ แต่ในความเป็นจริง โลกกำลังหันหลังให้ ด้วยความนิ่งที่ค่อยๆทำลายภายใน ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีบทบาทสูงในภูมิภาค แต่เขาไม่เคยพูดก่อนใคร เขาจะดูว่าใครควรค่าที่จะลงทุนด้วย เขาดูความเสถียรไม่ใช่เสียงดัง เขาดูว่าใครรับมือแรงกระแทกได้ ไม่ใช่ใครที่ปากกล้า ช่วงที่ผ่านมาญี่ปุ่นยุติการเจรจาหลายโครงการกับกัมพูชาแบบเงียบๆ ไม่ประกาศ ไม่โวยวาย แต่แค่ถอยออกจากโต๊ะแล้วหันกลับมาพูดคุยต่อเนื่องกับไทย แทบทุกระดับ ในมุมภายนอกมันเหมือนไม่มีอะไร แต่ในเชิงยุทธศาสตร์ มันคือการถอนความชอบธรรมของรัฐบาลเขมรชุดใหม่ ญี่ปุ่นเป็นเหมือนเครื่องรับประกันความมั่นคงของภูมิภาค ประเทศไหนที่ญี่ปุ่นยังลงทุน ประเทศนั้นจะได้รับเครดิตจากโลก แต่เมื่อเขาเริ่มเงียบ นั่นคือสัญญาณว่าคุณไม่อยู่ในลิสต์อีกต่อไป อเมริกาก็เช่นกัน เขาไม่ต้องพูด ไม่ต้องลงแถลงการณ์แต่เดินเกมในเวทีโลกอย่างชัดเจน ผลักไทยขึ้นมาในฐานะตัวกลางของภูมิภาค ทั้งด้านเศรษฐกิจ ความมั่นคง และพลังอิทธิพลนุ่ม อเมริกาไม่ได้เปิดหน้า แต่อเมริกาเปิดทางให้ไทย ในขณะที่เขมรไม่มีแม้แต่การเชิญเข้าร่วมวงโถเงียบระดับสูง เขมรอาจยังไม่รู้ว่ากำลังโดนตัดออกจากโต๊ะสนทนา แต่คนที่รู้คือไทย ตอนนี้ไทยไม่ได้แค่ตั้งรับ แต่เริ่มกลายเป็นศูนย์กลางที่มหาอำนาจกำลังจัดท่าทางให้เข้ามามีบทบาท ฟังดูเหมือนง่ายนะ แต่เบื้องหลังมันซับซ้อนกว่านั้นมาก เพราะนี่ไม่ใช่แค่เรื่องความมั่นคง แต่คือเกมแห่งการวางตัว และไทยกำลังวางตัวได้เงียบพอที่จะน่าเชื่อถือ และมั่นคงพอที่จะเป็นสะพานระหว่างมหาอำนาจได้จริง คุณเคยสังเกตไหมเวลาคนไม่พูด แต่คนอื่นในวงหันมามองเขา นั่นแหละคือจุดที่ไทยยืนอยู่ตอนนี้ ในขณะที่เขมรยังพูด ยังส่งสารแรงๆ ยังยกเรื่องเขตแดน ยังแสดงความไม่พอใจ ญี่ปุ่นไม่ได้โต้ แต่ออกแถลงการร่วมกับไทยในประเด็นที่ข้ามหัวเขมรไปเรียบร้อยแล้ว อเมริกาไม่ได้ด่า แต่เริ่มจัดเวทีความร่วมมือใหม่ๆ โดยไม่มีเขมรแม้แต่ชื่อเดียว ไม่ใช่แค่ปล่อยให้หลุกวง แต่คือบอกว่าตอนนี้ไม่มีที่จะยืน แล้วทำไมทั้งญี่ปุ่นและอเมริกาถึงเลือกไทยล่ะคำตอบมันลึกมากครับ เพราะไทยคือประเทศเดียวในภูมิภาคที่ยังไม่เลือกข้างชัด ยังมีเสถียรภาพในระดับที่โลกมั่นใจ ยังสามารถเป็นตัวเชื่อมระหว่างทุกฝ่ายได้ และสำคัญที่สุด ไทยไม่เคยพยายามเป็นผู้นำ ฟังดูแปลกไหม แต่ในยุคนี้ใครอยากเป็นผู้นำมักไม่ใช่คนที่ได้เป็น เพราะผู้นำตัวจริงคือคนที่โลกเลือก ไม่ใช่คนที่ยกมือ และตอนนี้ โลกเลือกไทยเขมรอาจจะพยายามผลักดันตัวเอง แต่ยิ่งผลัก ยิ่งไกล ญี่ปุ่นกับอเมริกาอาจดูเงียบ แต่ทุกครั้งที่เขาเงียบ นั่นคือช่วงเวลาที่เขาตัดสินใจเด็ดขาด วันนี้เขาตัดสินใจแล้วว่าถ้ามีประเทศไหนที่เขาจะฝากความมั่นคงของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไว้ในมือ ประเทศนั้นไม่ใช่กัมพูชา และไทยกำลังถูกยกขึ้นอย่างเงียบ แต่นิ่ง และมั่นคง คุณคิดว่าเรื่องนี้มันจบแค่นี้ไหม ยังครับ เพราะตอนต่อไปเราจะเปิดเผยว่าทำไมเกมนี้ถึงต้องจบที่ไทย ไม่ใช่แค่เพราะไทยนิ่ง แต่เพราะมีคนต้องการให้มันจบที่นี่ แล้วคุณจะเข้าใจว่าไทยไม่ได้แค่เป็นประเทศที่น่าสนใจ แต่ไทยคือปลายกระบอกปืน ในเกมที่ทั้งจีน ญี่ปุ่น อเมริกา ต่างเลือกให้เป็นหมากตัวสุดท้าย
คุณสังเกตไหมว่า บางครั้ง เราไม่ได้เลือกจะเดินหน้า
แต่สถานการณ์เลือกให้เราต้องเดิน บางประเทศขยับเพราะอยากเป็นศูนย์กลาง แต่บางประเทศถูกผลักให้เป็น และวันนี้ประเทศไทยกำลังถูกผลักโดยมหาอำนาจระดับโลก ให้กลายเป็นคนจบเกม ใช่ครับ เราไม่ได้ยกมือ เราไม่ได้เรียกร้อง เราแค่นิ่ง แต่โลกกลับเลือกเรา คำถามคือ แล้วทำไมเกมนี้ต้องจบที่ไทย คำตอบมันย้อนกลับไปไกล ย้อนกลับไปถึงจุดที่ทุกฝ่ายเริ่มรู้ตัวว่า ภูมิภาคนี้ไม่ใช่แค่สนามเศรษฐกิจ แต่มันคือเวทีวัดอิทธิพลระหว่างจีน อเมริกา และพันธมิตร เขมรอาจเป็นแค่เบี้ยตัวเล็กที่คิดว่าตัวเองเป็นม้า แต่ไทยกลายเป็นกระดานทั้งแผ่น และคุณรู้ไหมว่าอะไรคือสัญญาณที่ชัดที่สุดว่า มหาอำนาจต้องการให้เกมนี้จบที่ไทย ไม่ใช่แค่ย้ายทุน ไม่ใช่แค่หันมาเจรจากับไทย แต่คือการไม่ตอบโต้อะไรเลยเมื่อเขมรชน ในเวทีระดับสูง การไม่ตอบคือคำตอบที่ดังที่สุด มันคือการส่งสัญญาณว่า ไทยคือจุดนิ่งที่จะให้ทุกอย่างสะท้อนกลับมา ลองคิดดูให้ดี ที่ผ่านมาไทยไม่ต้องพูดมาก แต่ทุกเวทีพูดถึงไทย ไม่ว่าจะเป็นการค้าข้ามพรมแดน เสถียรภาพการเมือง หรือแม้แต่การใช้ไทยเป็นฐานกลางเจรจาเงียบ เขมรพยายามปลุกประเด็นชายแดน แต่กลับไม่มีประเทศไหนรับเรื่อง ไม่มีเวทีไหนเปิดรับข้อกล่าวหา ไม่มีนักการทูตประเทศไหนตีความเข้าข้างเขมร และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับเขมรคือ การถูกทำให้เสียงหายจากโต๊ะใหญ่ เพราะเมื่อคุณไม่มีที่พูด คุณก็ไม่มีอยู่จริงในเกมนี้ ในขณะที่ไทยถูกเลือกให้เป็นพื้นที่ปลอดภัย เป็นหมากกลางกระดานที่ทั้งจีนกับอเมริกา ยังต้องระวัง ไทยไม่ใช่พันธมิตรแบบแข็ง แต่เป็นพันธมิตรแบบทรงอำนาจโดยไม่ต้องแสดงออก และนั่นคือสิ่งที่เขมรไม่มี ลองถามตัวเองดูว่า ใครกันแน่ที่ต้องจบเกม เขมรที่เดินหมากผิด หรือไทยที่ถูกเลือกให้วางหมากสุดท้าย คนไทยหลายคนอาจยังไม่รู้ว่า ตอนนี้เราไม่ได้อยู่ในจุดเฝ้าระวัง แต่เรากำลังกลายเป็นตัวแปรหลักที่โลกใช้ในการคุมเกม และเมื่อใดที่ไทยพูดคำพูดนั้นจะดังพอที่จะสะเทือนไปถึงเวทีโลก แต่เราก็ยังนิ่ง เพราะไทยเข้าใจว่าคำพูดที่ทรงพลังที่สุด คือคำพูดที่ไม่ได้พูดออกมา
ผู้นำบางประเทศอาจคิดว่าการแสดงจุดยืนแรงๆคือพลัง แต่ในสายตาคนที่คุมเกม พลังที่แท้จริง คือคนที่จัดตำแหน่งให้ทุกฝ่ายอยู่ในสมดุล ไทยทำสิ่งนั้นได้ ไทยไม่ได้ตอบโต้เขมร ไทยไม่ได้ลุกขึ้นเถียง ไทยแค่นิ่ง และนั่นทำให้มหาอำนาจเห็นว่า ถ้าจะให้ใครคนหนึ่งจบเกมนี้ คนนั้นต้องเป็นไทย ลองคิดตามนะ เขมรบอกว่าไทยละเมิด แต่กลับไม่มีหลักฐานที่เวทีโลกยอมรับ เขมรบอกว่าไทยข้ามเขต แต่กลับไม่มีดาวเทียมดวงไหนยืนยันคำกล่าวอ้างนั้น เขมรยื่นเรื่อง แต่กลับถูกปัดแบบเงียบๆ เพราะโลกไม่ได้เลือกฟังเสียง โลกเลือกฟังความจริง และความจริงตอนนี้ก็คือเขมรกำลังหมดพลัง เพราะเสียงของเขาไม่สะท้อนกลับมาอีกแล้ว ในขณะที่ไทย ทุกการเคลื่อนไหวได้รับการจับตา ทุกท่าทีของไทยถูกแปลความ และทุกความนิ่งของไทยถูกตีความว่านี่คือคำตอบ นี่ไม่ใช่จังหวะธรรมดา นี่คือการเปลี่ยนยุทธศาสตร์ทั้งภูมิภาคที่มีไทยเป็นคนวางจุดจบ ตอนนี้คุณเข้าใจแล้วใช่ไหมว่า ญี่ปุ่นไม่ต้องตบหน้า อเมริกาไม่ต้องพูด แต่เมื่อทั้งสองมหาอำนาจหยุดมองเขมร แล้วหันมาจ้องไทยแทน นั่นแหละคือเสียงตบที่เจ็บที่สุด และเขมรจะไม่มีวันได้ยิน คุณอาจคิดว่าเรื่องนี้มันไกลตัว แต่ความจริงคือมันใกล้กว่าที่คิด เพราะถ้าไทยเดินผิดแค่ก้าวเดียว เราจะกลายเป็นเหมือนเขมรทันที แต่ถ้าเรานิ่งพอ ฉลาดพอ วางจังหวะได้พอ เราจะกลายเป็นประเทศเดียวในภูมิภาคนี้ ที่ทั้งจีน ญี่ปุ่น และอเมริกา ต่างก็ไม่กล้าแตะ เกมนี้ต้องจบที่ไทย เพราะไทยคือสมดุลสุดท้าย ระหว่างอำนาจ ระหว่างการเมือง ระหว่างความมั่นคงของทั้งทวีป และเมื่อเกมจบ ไทยจะไม่ใช่แค่ผู้สังเกตการณ์อีกต่อไป เราจะกลายเป็นผู้รักษากระดานในโลกที่ใครก็อยากลงมาเล่น แต่ไม่มีใครคุมกระดานได้เท่าไทย คุณพร้อมหรือยังที่จะยืนในจุดที่โลกมองว่า นี่คือประเทศที่แม้จะไม่พูด แต่ทุกคำคือคำที่เปลี่ยนเกมได้ทั้งภูมิภาค